เชิญน้ำมาแวะด้วยนะคะซื้อ10แก้วแถมฟรี1แก้วแถมเบอร์แม่ค้าด้วยนะคะ
ไม่รู้จักครับไม่รู้จัก
Sorry ass DJ.
กราบสวัสดีนะครับวันนี้อยู่กับคนตาตี่ครับกับรายการ What the Rock นะครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดจามจุรีนะครับก็เดี๋ยวเราขึ้นแมปไว้ทุกคนเพราะเราก็ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน ครับทุกคนเราไปดูด้านในกันดีกว่ามีอะไรน่ากินกันบ้างไปดูกันเร็ว เอาโค้กถังหนึ่งครับป้า ทุกคนครับดู CEO ดูกระเป๋าตังค์ CEO ครับทุกคน เท่านี้ครับ ทุกคนครับผมเจอร้านน่ากินอีกร้านหนึ่งนะครับชื่อร้านเป็นร้านปอเปี๊ยะนะเดี๋ยวเราไปซื้อปอเปี๊ยะกินกันดีกว่า อันนี้ขายยังไงครับเนี่ย
10 บาทค่ะ
ชิ้นละ10 บาทใช่ไหมฮะเอา2 ชิ้นครับ วุ้นเส้น เท่าไหร่ครับผม นี่ครับ20 บาทขอบคุณครับ ได้แล้วทุกคน มาดูครับ
อร่อยเหรอครับ
ร้อนนะเนี่ยอร่อยครับอร่อยอร่อย
อ๋อ
อร่อยครับทุกคนอร่อยอร่อยไปครับก็ไปดูกันดีกว่า
ผมอยากกิน อย่างหนึ่งมากครับ มันเรียกว่า ทอดมันกุ้ง ไม่ใช่ทอดมันปลาหมึก <laughs> คุณมีตังค์ให้ผมไหมครับเนี่ย ครับ วันนี้ผมรวยครับผมก็ดูตังค์ผมก่อน เนี่ย คุณอยากกินอะไรหรือเปล่าเนี่ยอยากกินอะไรเปล่าบอกผมได้นะ นี่ก็คือทอดมันนะครับดู อร่อยนะ ร้อน
เฮ้ยมุกเดิม
พอเดี๋ยวเราไปดูร้านต่อไปเลยดีกว่า
อันนี้เราอยู่กันในโซนของตลาดมือสองนะส่วนมากก็จะเป็นเสื้อผ้ากับ กางเกงในครับ ผมว่าเหมาะกับอันนี้ เพื่อนเป็นไงบ้างครับ มันถึงเวลาแล้วครับทุกคนที่เราจะได้เปลี่ยนกระเป๋าตังค์ครับทุกคนมีกระเป๋าตังค์อันไหนที่แบบเหมาะกับผมบ้างพี่ดูกระเป๋าตังค์ผมดิ
โอ้อย่างนี้เก็บเงินไม่อยู่แน่นอนครับต้นครับ
มีอันไหนแนะนำไหมครับ
เป็นหนังเลยไหม
หนังอะดูได้ไหมพี่
ดูได้
ไม่เป็นหนังอะดูได้ไหม ขอโทษครับขอโทษครับคุณว่าเข้ากับผมไหมผมว่าน่าจะเข้าเนื้อผมอันนี้อันละเท่าไหร่ครับเนี่ย
ถ้าตัวนี้อยู่250
ผมว่าน่าจะเข้าเนื้อผมเลย โหถ้ามาตอนคืนนะทุกคนผมว่าน่าจะอากาศดีกว่านี้วันนี้อากาศร้อนร้อนไม่ร้อนมาจากไหนก็ไม่รู้ร้อนมากเลยทุกคน อันนี้เรียกว่า
บ้าบินจ้ะ
ขนมอะไรนะครับ
บ้าบิน
ขนมบ้าบินนะฮะขายยังไงครับ
5 ชิ้น 20
5 ชิ้น 20เอาชุดหนึ่งครับชุดหนึ่งครับ
บ้าบินที่นี่อร่อยสุดๆนะอร่อยแบบสุดๆเลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะครับผม อันนี้คือน้ำชาแอปเปิลนะครับแต่ไข่มุกอร่อยมากเป็นเมนูที่ผมกินบ่อยที่สุดแล้ว
ก็ตอนนี้ครับเราอยู่ที่ร้านบาบูแบร์นะครับเป็นร้านของพี่ชายพวกเราเองนะครับตามร้านเขาก็จะมีเมนูครับก็ ถ้าเมนูแนะนำครับก็จะมีตามป้ายนี้เลยครับก็จะมีชานมไข่มุกชาสตรอเบอรี่ชาเขียวแอปเปิ้ลก็จะมี หลากหลายเมนูนะครับแล้วก็จะมีพ่อค้ากับแม่ค้านะครับน่ารักมากครับทุกคนน่ารักมากครับแนะนำหน่อยครับชื่ออะไรครับผม
สวัสดีครับ ชื่อพี่ส้มครับผมเจ้าของร้านเขาเป็นลูกน้องผม
แล้ว พี่ผู้หญิงชื่ออะไรครับผม
พี่แอมค่ะ
อ๋อพี่ส้มกับพี่แอมนะครับใจดีแล้วก็น่ารักมากเลยนะครับก็ขอเชิญที่ร้านบูแบร์ Nakhonnayok ได้เลยนะครับก็จะที่ไหนก็สามารถไปแวะซื้อของพี่เขาได้เลยนะครับผม
เมื่อกี้นะครับพี่ร้านบาบูแบร์นะครับก็เลี้ยงน้ำเรานะขอบคุณมากเลยนะครับทุกคน ได้ ก็เดี๋ยวไปเดินซื้อของกันดีกว่า สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเป็ด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปแล้วอาจารย์
ไปไหนกันมาไส้ย่างโปรโมทที่โปรโมทที่เป็ด
สำหรับทุกคนครับอันนี้คือไส้ย่างที่อร่อยที่สุดในจามจุรีมาร์เก็ตเลยนะทุกคนโอ้โหถ้าคุณไม่ได้กินชาตินี้นะผมบอกเลยนะทุกคนคุณแบบเสียชาติเกิดอะจริงคุณต้องมาลองกินดูครับอร่อยมากนะอันนี้ขายยังไงครับอาจารย์
ไม้ละ10 บาท10 ไม้ฟรีหนึ่ง
โคตรคุ้มทุกคนโคตรคุ้มผมบอกเลยทุกคนคุ้มมากนะครับมาซื้อกันเยอะๆนะทุกคนในร้านอาจารย์ผมเองนะครับฝากด้วยนะครับทุกคน
ไวไฟไม่ดี
นี่ผมซื้อของร้านเขาตั้งแต่สมัยเขาขายอยู่ร้านถุงเท้านะถุงเท้าทุกวันนี้ผมก็ยังใช้ถุงเท้าร้านเขาอยู่นะทุกคน
มันใช้ดีขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงร้านของขวัญใช่ไหม
สัญญาณ
ร้านอะไรนะ
ร้านของขวัญใช่ไหม
สัญญาณ
ร้านอะไรนะ
อยู่ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านสเต็กนะฮะเราก็หาอะไรกินนะหิวมากเลยทุกคนเมื่อกี้กินมาไม่เท่าไหร่อะแค่ครึ่งท้องผมนั่นแหละ
แล้วอ๋อที่อยู่ตรงไหนอะคะ ที่ไม่รู้อะ
สั่ง
ที่ไม่รู้อะ
ผมจะบอกนะครับทุกคน Vlog ครั้งนี้ที่เรามาถ่ายกันนะไม่มีสาระเลยนะทุกคนเดี๋ยวรออาหารมากันเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวรออาหารมากัน
แต่ผมอยากจะบอกทุกคนนะครับว่า อกไก่ต้องมีคนหมักอกหักต้องมีคนใหม่ ไม่มีคนใหม่ ไม่มีคนใหม่คนนี้ไม่ดี
เมื่อกี้มีพี่ร้านนี้นะครับเขาเลี้ยงหมาล่า เขาเลี้ยงหมาล่าเราฟรีนะฮะเราก็เลยมาโปรโมทนะช่วยเขาโปรโมทหน่อยโปรโมทร้านหน่อยนะครับมีเมนูไหนที่แบบอร่อยมั่งแบบเป็นเนี่ย
อร่อยทุกอย่างค่ะแนะนำเหรอจะเป็นเห็ดเข็มทอง
เบคอน
อันนี้จะขายดีมาก
อันนี้ขายดีสุดนะมีโปรโมชั่นนะซื้อ10ฟรี1ครับทุกคน
อันนี้ที่ย่าง
อ๋อขอบคุณมากครับ อันนี้ครับที่เขาเลี้ยงเราครับทุกคนอันนี้ข้าวต้มมัดครับทุกคน อ๋อแนวเนี่ย
ไม่ใช่แหนม
นะครับขอบคุณพี่มากนะครับที่ขอบคุณครับ
กินให้ดูก่อนกินให้ดู
ต้องกินให้ดูเลย
แหนมมี
เลือกกินที่ง่ายๆเนาะ นึกนานอ่ะ
คือแบบวิญญาณผมหลุดไปเลยเมื่อกี้ครับแม่งอร่อยมากครับทุกคน อร่อยครับอร่อยครับอร่อยมาเรื่อยๆนะครับครับพี่ขอบคุณครับ เฮ้ยรถชนกู ถ้ารถชนผมนะครับรถบุบครับทุกคนวันนี้นะทุกคนสำหรับรายการ What the Vlog นะครับขออุ้ย <laughs> ก็ลาไปก่อนนะทุกคนวันนี้ไร้สาระหน่อยแต่ว่าอยากให้ทุกคนมาตลาดนะครับตลาดจามจุรีนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ